ก่อนอื่นกล่าวสวัสดีนะครับผมชาว สมาชิกคนที่มารับฟังหรือรับดู YouTube นะครับผมอันนี้คือจะเป็น คลิปแรก PE แรกของผมเลยนะครับผมในการทำ YouTube เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่จะมาทำนะครับตัวนี้ขอนำเสนอในการทำ PE แรกตัวนี้จะเป็นการทำพื้นเรือยางนะครับผมของ Seahawk หรือว่าพื้นเรือยางของ หลายๆเจ้าหลายๆอื่นนะครับ แรงบันดาลใจจากคลิปนี้นะครับผมก็มาจากนานานักตกปลาใน Facebook นะครับผมว่า มีคนสนใจในการทำพื้นเรือหรือองค์ประกอบของเรือยางนะครับด้วยการเขาเรียกอะไรต้นทุนต่ำนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับเราก็สามารถมีเรือออกทะเลได้ นะครับผมเดี๋ยวเรา มาดูกันว่าการทำพื้นเรือ ยังไงนะครับผมแล้วก็มีการวิธีแนะนำ อะไรแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกัน นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำเรือการทำอะไรเงี้ยที่ออกทะเลออกตามชายฝั่งไม่ไกลมากอะไรเงี้ยสามารถออกได้จริงไหมอะไรไหมหรืออะไรยังไงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับดูกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเรือ Seahawk นะครับผมสำหรับ4ที่นั่งนะครับตัวนี้เป็น Seahawk นะครับผม Seahawk ตัวนี้จะเป็น ตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี 2020 นะครับผมปี 2020 Seahawk ความโดดเด่นก็คือของตัวใหม่คือตัวนี้ นะครับผมมันสามารถหมุนได้แต่ Seahawk ตัวเก่าจะหมุนไม่ได้นะครับ ผมขอบอกคลิปนี้ไปก่อนนะครับไม่ได้ขายเรือนะครับผมแต่จะแนะนำ สถานที่ซื้อนะครับผมเป็น Shopee นะครับผมซื้อมาใน Shopee ในราคา 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้ารวมส่งด้วยอยู่ประมาณ 3,078 บาทนะครับผม ก็เป็น Seahawk 4ที่นั่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำพื้นเรือ นะครับพื้นเรือตัวนี้เป็นพื้นเรือ แบบพับได้นะครับเดี๋ยวมาดู นี่นะครับ พื้นเรือแบบพับได้ พับได้เป็น3ส่วน นะครับพื้นเรือตัวนี้พับได้เป็น3ส่วนเป็นไม้อัดนะครับปูด้วยพรม เป็นไม้อัดก่อสร้างปูด้วยพรมนะครับ เป็น3ส่วน ครับผม แยกออกจากกันได้นะครับ แยกออกกลางออกกันได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันว่าขั้นตอนแรกทำกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกเลยว่า เรือยาง Seahawk นะครับ ครับผมว่าขั้นตอนแรกเราต้องทำไงเดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นตอนแรกเรา มันจะมีจุกลมแบบนี้นะครับของ Seahawk เราหมุนให้ก่อน นะครับหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปอันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องเติมนะครับแต่ว่าตัวที่เขาแถมมาของ Seahawk รู้สึกว่าจะเป็นแค่ ตัว ปั๊มลมนะครับเป็นตัวสูบลมมือนะครับแต่ที่อยู่ที่บ้านผมมีเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องไดโว เป่าลมได้นะครับเดี๋ยวจะเป่าไปก่อน ก็ <coughs> อันดับแรกการทำพื้นเรือง่ายๆเลยนะครับก็สูบภายในเข้าไปก่อนนะครับ สูบไปก่อนแต่ว่าเวลาสูบ ก็สูบช่องตัวนี้มันจะเป็นช่องที่2นี่นะครับช่องที่2สูบช่องที่2กับช่องที่3พอนะครับ สูบแค่2ช่องพอเวลาจะทำพื้นเรือเนาะ ไม่ต้องสูบภายในนะช่องแรกไม่ต้องสูบนะครับ ไม่ต้องสูบสูบแค่2ช่องพอ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สูบก่อนนะครับสูบ เดี๋ยวผมจะบอกในการขั้นตอนทำแบบอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้สูบเข้าไปก่อน ก็เริ่มพองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะสูบเข้าเยอะได้แค่ไหนเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรก ในการใช้เครื่องสูบนะครับธรรมดาจะเป็นใช้เครื่องตัวนี้สูบ ใช้สูบมือเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเราก็สูบลมเข้าไปก่อน นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ ช่องทางของผมนะครับ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมขอเป็นการแนะนำก่อนนะครับเป็นการแนะนำการทำพื้นเรือยางก่อนแล้วคลิปต่อไปก็อาจจะมีอะไร ที่นำเสนอเรื่อยๆนะครับถึงการออกหมายออกทริปตกปลานะครับก็ครบชุดแหละครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะก็ไม่เคยทำคลิปวิดีโอลง YouTube เลยนะครับก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับก็เริ่มพองแล้ว ครับเริ่มพองลำใหญ่นะครับเรือซีฮอค4ที่นั่งตัวนี้อยู่ประมาณ12ฟุตนะครับใหญ่นะครับ อยู่ประมาณ12ฟุต พอตึงพอสมควรแล้ว ตัวนี้นะครับจุดสำคัญพิเศษคือ มาดูกัน ตัวนี้เราสามารถเอาออกได้นะครับ มันจะเป็นลูกยางอยู่ข้างใน คือลูกยางอยู่ข้างในถ้าเรือเราออกทริปหรือออกอะไรไปของตัวนี้นะครับคือเวลาเราก็พกตัวนี้ไปด้วยติดเรือไปด้วยนะครับผมถ้ามันอ่อนไปอะไรไปเราสามารถเสียบ แล้วก็สูบได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นลิ้นยางอย่างดีนะครับ ลิ้นยางนะครับ กันลมออกนะครับสูบได้ตลอดเวลาครับเวลาออกทริปอะไรเงี้ยเราคิดว่าเอ้ยมัน แฟบไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราก็ใส่แล้วก็ได้ครับเรามาดูช่องที่3กันนะครับ มาดูช่องที่3กัน เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เริ่ม ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการมีการตัดต่อคลิปด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่มีก็อาจจะเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับของช่องเรือยางนะครับผม ครับผม หากินกับเรือยางนะครับเลเลนะครับผมใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะทำพื้นเรือก่อนนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการทำอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยเผื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้ดูนะครับ ตัวนี้ <coughs> ซีฮอค 4ที่นั่งนะครับผม น้ำหนัก300 กิโล 400 บวกของด้วย 480 นะครับผม ก็ตัวนี้คร่าวๆก็คือ รวมสัมภาระรวมคนด้วยก็ 480 กิโล นะครับ ความหนาตัวนี้ <coughs> รู้สึกว่าจะ 75 มิลนะครับแต่มัน หาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าความใหญ่แค่ไหนนะครับ ครับผมก็ต่อกันเลยนะครับตอนนี้ก็ พอได้ที่แล้วนะครับคือ พอได้ที่แล้ว ดูนะครับ พอได้ที่แล้ว นี่นะครับ พอเวลาสูบเสร็จ ความใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้ ดูนะครับวัดจากรถเก๋ง ดูนะครับใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่นะครับพอเราสูบได้ที่นะครับ เป็นช่องในช่องนอก2ช่องนะครับช่องกลางก็มีที่สูบเหมือนกันเป็นรูที่1แต่เราไม่สูบนะครับเวลาทำพื้นเรือ ก็พอเสร็จแล้วเราก็พลิกเรือ พลิกเรือนะครับพลิกเรือแป๊บนึง พลิกเรือแล้วนะครับพลิกเรือไปทีนี้ นี่นะครับพลิกเรือแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ น้าเห็นตัวนี้ไหม ขอบเนี้ยน้าเห็นไหม มันจะเป็นขอบเรือ นะครับขอบเรือตัวนี้ ให้เราเอาแผ่นพลาสติกใส ก็ผมน่าจะทิ้งไปแล้วอันเก่าของผมเป็นแผ่นพลาสติกใสเป็นเหมือน เขาเรียกถุงยางอะถุงยางเป็น อะไรอะถุงยางหรือว่า ถุงอะไรก็ได้นะครับ ก็เอามาติด ผมไม่มีของด้วยจะทำให้ดูนะครับคือเอามางั้นเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆนะ คือเอาถุงยางมาครอบหลัง นะครับมาครอบเนี้ย ครอบให้หมดเลยแล้วก็เอาเทปกาวปิด เทปกาวปิดปิด ปิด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 ให้มันเป็นรูปทรง นะครับคือ ไงดีวะ เดี๋ยวผม คร่าวๆเนาะ เพราะว่าของผมก็ทิ้งแล้ว นี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ คือ ถุงอะเวลามันจะเป็นสมมุตินะอันนี้มันเป็นพลาสติกใสนะเราก็เอามาคุม หมดเลยนะครับคุมหมดเลย คุมหมดเลยนะคุมหมดเลยแล้วเราก็เอาเทปกาว มาติด ขอบเพื่อจะให้มันอยู่พออยู่เสร็จปุ๊บ พอเข้าใจเนาะนะแล้วก็เอา เมจิกนะครับ เมจิกขีดเลยครับเห็นนี่ช่องนี้ไหม เดี๋ยวผมให้ดูนะ ไหนเห็นช่องนี้ไหม มันจะเป็นช่องนี้กับช่องนี้เห็นไหมมันจะมีสองรอย จะมีสองรอย เราเลือกรอยที่สามเอ้ยรอยกลางหนึ่งช่องสองสามรอยกลางเลือกรอยกลางนะครับ ก็จากที่เราทาบถุงใส่ไปเราก็เอาเมจิกขีดเลย ขีดบนถุงเลยตามนี้เลยนะ ขีดไปเลยครับขีดไป นะขีดไปเสร็จปุ๊บ พอเราได้ปุ๊บได้สัดส่วนแล้วเสร็จปุ๊บแกะเทปกาว ตัดถุงครับตัดถุงใสที่มันเป็นพลาสติกใสใช่ไหม ตัดถุงเลย ตัดถุงใสพอตัดถุงใสเสร็จปุ๊บ นะตัดถุงใสเสร็จปุ๊บเราก็มีแผ่นกระดาน แผ่นกระดานนะครับ เป็นแผ่นไม้ นะครับเป็นแผ่นไม้เป็นแผ่นใหญ่ๆแผ่นไม้ก่อสร้างสีดำแผ่น ก่อสร้างสีดำที่มันจะเป็นที่เราหาซื้อตามวัสดุก่อสร้างที่มันจะเป็นแผ่นมันดำแบบนี้ พอเห็นเนาะ มันดำงี้มันจะเป็นแผ่นใหญ่เลยเราเอาถุงพลาสติกใสตัวที่เราวัดมาตัดแล้วเป็นรูปทรงได้แล้ว มาทาบ ติดเทปใสเหมือนเดิมแล้วก็ขีด เลยครับขีดให้มันเป็นรูปร่างแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับผมเห็นไหมมันจะเป็น อย่างนี้มันจะเป็นพลาสติกใสมันจะเป็นช่องขนาดนี้เลยเราก็ทาบกับแผ่นดำนะครับถ้าแผ่นดำมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ เราก็ขีดตัดให้ได้รูปทรง นะครับตัดให้ได้รูปทรงเลย ตัดได้รูปทรงแล้วเราก็มาหารสาม ตัดเลยครับ ตัดเสร็จปุ๊บนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บ เห็นขอบไม้ที่ตัดเราก็ แต่งครับ แต่งด้วยใบ เขาเรียกอะไรกระดาษทรายนะครับแต่งด้วยกระดาษทรายขัดให้เรียบครับ พอขัดให้เรียบเสร็จปุ๊บพอเรา ตัดแต่งได้3ส่วนนะครับได้3ส่วนเสร็จปั๊บ เราก็ ทา ด้วยแลกเกอร์กันน้ำนะครับเป็นแลกเกอร์กันน้ำเนี่ยสีมันจะหมองๆเพราะผมทาแลกเกอร์กันน้ำไว้นะครับ3รอบ พอทาไว้3รอบพอมันแห้งปุ๊บ มันจะเป็นส่วนของใครของมัน3ส่วน เราก็ ซื้อพรมตามร้านวัสดุโฮมโปรหรือว่าตามไทยวัสดุที่เขาจะมีพรมขาย พรมนะครับมันก็จะเป็นเศษพรมแบบนี้ เป็นพรมแบบนี้นะครับเป็นเนื้อพรมปือพื้นนี่แหละครับผมเราดูด้านดีๆนะมันจะมีด้านรองพื้นด้านบนนะครับผมแล้วก็ พอวางพรมไปปุ๊บเอาแผ่นไม้วางตัดนะครับ การตัดพรม ให้มันตัดเหลือออกมา ประมาณขนาดนี้ สองฝั่งนะให้มันเหลือมาแล้วเราก็มาทำการ ตัดแบ่งซอยให้มันเข้ารูป นะครับติดด้วยกาว ตาหมาหรือกาวอะไรก็ได้ครับกาวติดพรมนะครับมันก็จะเป็นเนี่ยเหลืองๆเห็นไหม แน่นนะครับกาว พอเราทำแบบเนี้ยสามส่วน นะครับสามส่วนแล้วเราก็ ยักไว้ช่วงนี้ แต่ละแผ่นนะครับการติด เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับคือตัวนี้ผมติดไปแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือให้เราตัดไว้เพื่อแบ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นบานพับนะครับ บานพับตัวนี้มันก็จะเป็นเหล็กเราก็ตัดไว้มันจะเหลืออย่างนี้นะครับให้เราไว้ปิดได้นะครับเป็นบานพับ นะครับ1ตัว2ตัว3ตัวใช้บานพับ4ตัว นะครับใช้บานพับ4ตัว การเวลาทำพับนะครับผมแนะนำ ว่า ให้ทำพับแบบนี้ นะครับพับไปที่1นะครับคือพับตัวเนี้ยนะดูนะ พับตัวเนี้ยคือเป็นหัวใช่ไหมหัวขึ้นฝั่งนี้แต่พับฝั่งนี้ หัวจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมหัวมันจะอยู่ฝั่งนี้มันจะสลับด้านกันหัวมันนะครับเพราะเวลาพับออกมามันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ลักษณะมันจะพับเป็นแบบนี้ได้ เอาไว้รถเก๋งนะครับเพราะของผมเป็นรถเก๋ง พับ3ส่วน มันก็จะเหลือแค่นี้ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับแต่ถ้าสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะตอบนะครับผมถ้าคลิปนี้ออกเป็นคลิปแรกถ้าผิดพลาดประการใดผมจะทำการปรับปรุงให้นะครับเพราะผมก็ไม่เคยทำคลิปเนาะ แต่ผมก็อยากออกมาแนะนำนะ เพราะว่าการทำเรือยางมันเป็นต้นทุนที่ต่ำนะครับแต่มันออกได้จริงนะครับเพราะผมออกมาหลายทริปหลาย นี่ละคลื่นใหญ่ขึ้นอะไรผมก็เข้า ออกมาแล้วนะครับก็คือหายห่วง นะครับผม ก็การทำกระดานอะไรเสร็จมันก็จะห่อหุ้มประมาณนี้ นะครับอันนี้คือจะเป็นรู เอาไว้สำหรับ เติมลมช่องที่1ของกลางนะถ้าจำได้นะครับช่วงตอนแรกๆนะครับตอนนี้ผมก็วัดตัด นะครับ พอเวลาเรายืด นะครับมันก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม คลิป PE นี้ผมขอแนะนำแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไป นะครับผมจะแนะนำเป็นทีละสเต็ปขั้นตอนนะครับผมเพราะว่าถ้าแนะนำไปทีเดียวเลยกลัว นานาหลายท่านจะทำแบบว่าจะลังเลว่าเฮ้ยต้องทำตัวไหนก่อนก็ทำตามนี้ก่อนนะครับคือสูบยาง สรุปคือสูบยาง ชั้นที่1เอ้ยชั้นที่2ชั้นที่3ก่อน ข้างในไม่ต้องและคว่ำเรือ พอคว่ำเรือปุ๊บทาบ เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ มีช่อง ลาย1ลาย2ลาย3เอาลายตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับ เดี๋ยว PE ต่อไปผมจะแนะนำการทำที่วางคันเบ็ด แล้วก็ ทำ อะไรอะที่วางคันเบ็ดและการใส่ ตัวนี้เข้าไปกับเรือยางนะครับผม PE นี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่องเรือยางของผมนะครับผม ก็ยังไงจะได้เป็นกำลังใจแล้วทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมมีการทำถึงไฟตกมงตกหมึกนะครับผมว่าเราจะทำยังไงอะไรยังไงและต้องมีอุปกรณ์ไหนเสริมบ้างอันนี้คือ PE นี้จะเป็นเน้น ของการทำพื้นเรือนะครับผมพื้นเรือไม้3ส่วนนะครับผมพับได้ใส่รถเก๋งได้นะครับ ใส่รถเก๋งได้นะครับผม ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ ติดต่อสอบถามได้ใน Facebook นะครับ ชายตั้มนะครับสายนักล่านะครับ เฮ้ยนักล่าสายน้ำนะครับ Facebook คือชายตั้มนักล่าสายน้ำนะครับถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ เข้าไปสอบถามใน Facebook หรือว่าสอบถามในนี้ก็ได้ครับในช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับผมก็ถ้าคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบ อภัยในณที่นี้ด้วยเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำคลิปนะครับทำเป็นครั้งแรกนะครับผมก็จะทำคลิปต่อไปก็ได้นาๆนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจอย่าลืม เป็น แรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะครับคอยฝากติดตามให้ผมด้วยคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ